สวัสดีค่ะ ก็พูดต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เทป ค่ะ พูดต่อเลยนะคะ เพราะเทปเมื่อกี้เนี้ยมันตัดไปเลย เพราะว่ามันครบ10นาทีพอดีดิฉันไม่ได้มองเวลาเนี่ยค่ะ ก็คือดิฉันพูดต่อในเรื่องของการ home ก็คือว่าการกลับเข้ามาสู่ตัวเราเนี่ยแหละ วิธีก็คือการหายใจเข้า ลึกๆ หายใจออก แล้วเราก็กำหนดว่า เรากลับมา คือใจเราความคิดเราเนี่ยแหละ กลับมาสู่ตัวเรานะคะ มันตรงเนี้ยมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง คือการเรียกทุกอย่างกลับมาสู่ตัวเอง คือความมันเวลาเราไปมันไปทางความคิดไง แล้วมันก็อย่างที่ฉันบอกไปแตะความเครียด ไปรับความเครียด ไปดูดความเครียด ไปแตะตรงนั้นที ไปแตะตรงนี้ที ไปเรื่อยเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่หยุดอ่ะ มันก็ส่งผลกระทบต่อตัวเราทั้งสมองทั้งใจเรา บางทีเป็นเรื่องที่เราเสียใจ บางทีเป็นเรื่องที่เครียดเป็นอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาที่ตนเองจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็คือดิฉันบอกเนี่ยดิฉันมีแบบเขาเรียกว่า ดิฉันจะใช้คำว่า home ก็คือ home ก็คือร่างกายของเราเนี่ยแหละ คือการเรียกตัวเองกลับมา หรือเรียกก็ดึงใจของเรากลับมาด้วยลมด้วยการกำหนดลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออกช้าๆนะคะ นั่งหลังตรงๆนะ หายใจเข้าเหมือนนั่งท่าขัดสมาธิหรือนั่งอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็กำหนดว่า อาจจะกำหนดเหมือนดิฉันพูดก็ดิฉันก็กำหนดคำว่า home นั่นแหละ ก็คือว่าให้เราอะกลับเข้ามาสู่เขาเรียกว่าความสงบของเราตรงนี้มีที่มีแต่เรานะคะ ก็คือว่าเขาเรียกว่าการเรียก ความคิดและใจดึงใจเรากลับมา ดึงความคิดเรากลับมา สักพักนะคะหลังจากนั้นเราจะคิดอะไรต่อเราก็ไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดิฉันก็ทำแบบนี้แหละ แล้วดิฉันก็ระหว่างที่ความคิดเรามันกลับมา คุณเชื่อไหมว่า มันสบายมาก เพราะว่าเราไม่รู้แล้วว่าขณะที่มันหายไปอ่ะ มันไปแตะอะไรมาบ้างนะคะดิฉันต้องบอกมันหายไป เพราะว่าเวลาเราจมไปกับความคิดน่ะ เราไม่รู้ตัวนะว่าเราตอนนั้นเรากำลังไปจมอยู่ในความคิดอะไรบ้าง แล้วมันก็มีผลต่อตัวเรานะคะ ตรงนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครมีคำถามส่งคำถามเข้ามาหาดิฉันได้แล้วก็ หรือไลน์เข้ามาถามอะไรก็ได้นะคะ ดิฉันก็จะสอนให้นะคะว่าในเรื่องวิธีการเขาเรียกดึงตัวเองกลับมา หรือว่าเขาเรียกว่า มันจะคือหรือเขาเรียกว่าคำว่า self center ถ้าตรงนี้นะคุณไปเปิด dictionary ดู self center ก็คือว่า ศูนย์กลางของตัวเรา กลับมาที่ตัวเรานะคะ คือการดึงตัวเราออกมาจากความเครียดต่างๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าทุกวันเนี้ยโลกมันดูดเราไปเยอะนะ ทุกวันนี้นะคะ ทั้งในโลกของการทำงาน ในเรื่องของข่าว ในเรื่องของความรับผิดชอบอะไรมากมาย คือดูดตัวเราไปจนบางครั้งเราไม่รู้แล้วว่าตัวเราไปอยู่ที่ไหนอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นการดึงตัวเราออกมา จากสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ ไม่อย่างนั้นเราก็เนี่ยมันส่งผลต่อความเจ็บป่วยก็ทำให้เป็นโรคเครียดบ้างอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็เทปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจก็ถามเข้ามาได้เลยนะคะดิฉันก็ อยากจะ อธิบายสำหรับคนที่สนใจนะคะ ค่ะ เทปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ